หนูเด็กฝึกงานพี่นิกกี้นะคะพี่นิกกี้ณฉัตรค่ะ
นิกกี้ไหน
นี่นะคะน้ำส้มพี่เปรมใครเป็นแฟนเมืองทองต้องรู้จักเราจะมาชิม
เป็นไงครับ
ก็ปกตินะ
เฮ้ยอวยด้วย เฮ้ยอวยด้วย
อุ้ยลืมเอาไป
เอาใหม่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 
ว้าว
เตยต้องซื้อสักตัวดิ เนี่ยพี่พาเข้าเลือดเมืองทองแล้วซื้อสักตัวเออ
จริงเหรอได้ยินปลายาด้านเนี่ยเราลองไปขอดูก่อนไหม
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเรามาซื้อ
อุ้ย
อะไร
ตื่นเต้น
เล่นอะไรเอาได้เว้ยเอาได้ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในช่อง Happy Boy นะครับวันนี้พาน้องเตยมาทำคอนเทนต์นะครับดูบอลเราอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
อยู่ที่สนามเมืองทองค่ะ
โอ้ดูเสื้อก็รู้แล้วเสื้อยังเก่านะพาน้องเตยชวนไอ้ไดแล้วไอ้ไดมันไม่มาไง
ใช่ไดแบบเพื่อนมาหาก็เลยไม่ได้มา
เอาเพื่อนมาหา
ใช่ใช่
บอกพี่ชวนพี่ไปถ่ายรูปอยู่วันเนี้ย
อ้าว
ชวน
<laughs> สรุปยังไง
พี่บอกว่าพี่ไปดูบอลวะเคยมาดูบอลไทยลีกปะ
เคยมาดู
แล้วเคยดูของทีมไหนบ้างล่ะ
<laughs>
ขอนแก่นก็บอกเขาไป
พูดได้เหรอ
เคยไปดูขอนแก่นก็บอกเขาไป
เคยดูขอนแก่นแล้วเราก็จะไปดูเสื้อด้วย
เดี๋ยวพาไปดูเสื้อแล้วก็พาไปดูบรรยากาศในสนาม
ใช่ นักบอล <laughs> นักบอลใช่ไหม
เดี๋ยวนี้เมืองทองเขา ไม่มีรถบัสรถทัวร์แล้วเหรอ
เขาเดินมาเหรอ
นักบอลนักอะไรเนี่ยต้องเดินมาแล้ว
อันนั้นเขาชื่อว่าอะไรอ่ะ
ปุระเชษไง
ปุระเชษฐ์ทอดสนิทเนี่
แบงค์อ่ะ
พี่คะ
ย
สวัสดีค่ะ
เอาแล้วเอาเรื่องแล้ว
<laughs> ปุรเชษฐ์เราเจอปุรเชษฐ์
ก็ว่าทำไมชอบดูขอนแก่นไม่เดี๋ยววันนี้พาไปดูบรรยากาศสนามเมืองทองเพราะว่า FC อาจจะแบบว่าคนที่ยังไม่เคยได้มาที่สนาม
อุ้ยรู้ไหมรอบที่แล้วอ่ะหนูมาแบบหนูไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดเนี้ยสนามเมืองทองใช่แบบคิดว่าแบบว่ามันจะแบบไม่ได้แบบอันเนี้ยแล้วมันมีสนามอันนี้ด้วยแล้วเข้าไปดูข้างในอ่ะบรรยากาศข้างในคือยอด
ใช่ใช่ เดี๋ยวพี่พาน้องไปดูช็อปของเมืองทองว่ามีเสื้อมีอะไรบ้างเราทำ
ไป
challenge ปะ
challenge อะไร
ไปตะโกนข้างสนามแล้วขอเสื้อนักเตะ
<laughs> ได้เหรอ
เอาพะล่ะแต่พี่ดูมา5
เราจะ
ปีแล้วพี่ยังไม่ได้สักตัวเลยนี่พี่กับเพื่อนพี่เนี่ยลงไปสนามก็แล้วขอรองเท้าก็แล้ว
ไปขอรองเท้าป๊อปพูด
แล้ว
อะไรนะขอ
ป๊อปบอกพูดมึงพูดอะไรกันป๊อปบอกฟังไม่รู้เรื่อง
อะไร อะไรชุด
บอกว่าเลยไปขอไอ want อะไรสักอย่างแล้วป๊อปบอก
ไอวอนชุด
I don't know แบบกูฟังมึงไม่รู้เรื่องมึงไปซะเพื่อน
ไปหลายนัดแล้วแต่วันนี้เดี๋ยวให้เตยโอเคปะ
แล้วหนูเพิ่งมาดูนัดที่สองแล้วหนูจะได้เหรอ
ก็ไม่รู้
ต้องลองดูเหรอ
เพราะผู้หญิงอะ
เราต้องลองดูเหรอ
แต่ผู้ชายไม่ได้อยู่แล้ว
<laughs>
ไปเดี๋ยวเราไปดูนี่ก็นักเตะเมืองทองเนี่ยเห็นไหมเสื้อขาว
ไปค่ะ
ญี่ปุ่นเพิ่งมาโอโมริ
ญี่ปุ่น
หาดิเลยไปหาร้านซักผ้า
โอโมริ ญี่ปุ่นนะ
เราเจอนักเตะเยอะมากเจอแบบใกล้ชิดด้วย
ไป
ใช่ใช่ไปดูบรรยากาศดีกว่า นี่ครับมีเพื่อนผมด้วยครับเพื่อนต้าครับนี่เดี๋ยว
พี่เคยมาดูบอลไหมคะ
โอ้โหมาตั้งแต่เด็ก
จริงเหรอคะ
เรียกว่าเป็นกรีดเลือดออกมานี่เป็นเมืองทองแล้ว
ไอ แฟนพันธุ์แท้เมืองทอง
โอ้โห กลิ่นเลือดออกมาเป็นเมืองทองเลยเหรอ
เด็กคนหนึ่งเกิดมาร้องอูแวะพี่เกิดมาพี่ร้องเมืองทอง
เอาจริงๆ เราถือกล้องแบบนี้เราก็เขินคนเหมือนกันนะเนี่ยตรงเนี้ยนักเตะเขาจะมาลงรถตรงเนี้ย
อ๋อรถก็จะมาจอดตรงนี้แล้วนักเตะเขาก็จะมาลงตรงนี้เหรอ
ใช่ แต่ เดี๋ยวนี้เมืองทองไม่มีรถแล้วตรงนี้ เป็นที่ของนักบอลลง ได้ข่าวรู้จักนักเตะขอนแก่นพาพี่ทำความรู้จัก
ไม่รู้จัก
ฮะ
สวัสดีค่ะ หนูมาดูบอลที่เมืองทองรอบที่แล้วหนูมาดูแล้วหนูติดใจมากแล้วหนูก็เลยบอกให้พี่หินอ่ะพามาดูอีกรอบหนึ่งแล้วหนูจะเป็นแฟนเมืองทองแล้วนะ สวัสดีค่ะ
ผ่านขึ้นมา
นี่ค่ะพี่แอดมินขอนแก่นค่ะหนูรู้จักใช่
จริงเหรอ เย้มาใครเนี่ย มาใครวะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าที่นี่มันจะมีกองเชียร์แฟนบอลแท้อยู่หนึ่งคนแต่ว่าเตยมาถึงที่เนี่ยต้องกินน้ำส้ม
ทำไมอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเตยไปซื้อน้ำส้มเขานะ
<laughs> รู้ปะ เดี๋ยวเตยต้องมาซื้อน้ำส้มนะ
เตยก็รู้
ถ้าไม่ซื้อน้ำส้มนี่คือมาไม่ถึง
ถือว่ามาไม่ถึง
จริงเหรอแล้วต้องไปซื้อที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเตยก็จะเจอเขาเอง
เดี๋ยวพา
ใช่
อะไรเนี่ย <laughs> พี่ FC
ใครรู้บ้าง
มีใครรู้บ้างคะว่าเป็นใครเขาคือใครนะที่ว่าเขาจะเอาน้ำส้มมาให้กินเหรอ
เขาจะขาย
เขาขายน้ำส้ม
แต่ทุกคนจะต้องซื้อทุกคนจะต้อง
พี่
ใช่
สนใจเขาอ่ะ
แฟนบอลเมืองทองก็คือรู้จักหมดเหรอคะ
ใช่ใช่
พี่ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าคือใคร
เขาดังอยู่นะช่วงนี้เขาก็ดังอยู่
ว้าว
เตยต้องซื้อสักตัวดิ นี่พี่พาเข้าเลือดเมืองทองแล้วซื้อสักตัว
จริงเหรอพี่หินปลายานั่นเนี่ยเราลองไปขอดูก่อนไหม
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเรามาซื้อ
ใช่ ช่องพี่นิกกี้ค่ะ Happy Walk
เอ้ยทำไมไม่ธรรมดานะเนี่ยสาวขอนแก่นแต่ใส่เสื้อเมืองทองนะ
ไม่ได้หนูเด็กฝึกงานพี่นิกกี้นะคะพี่นิกกี้ณฉัตรค่ะ
นิกกี้ไหน มึงออกด้วยมึงออกด้วย มึงออกไปทำอย่างอื่นดีกว่า
พี่มาเชียร์
อะไรนะ
เชียร์ทีมอะไร
ทีมอะไรคะ
ไอ้เหี้ยเข้าสนามผิดเลยดิ
เอ้า
เอ้า
เออ
<laughs> แล้วพี่มาเมืองทองได้ไง
หนักแล้วไอ้สัตว์หนักแล้ว หนักแล้ว
หนักแล้วละ
หยอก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 มาเชียร์เมืองทองนี่แหละครับ
พี่ทายสกอร์หน่อยค่ะ
ทายสกอร์หน่อย
วันนี้สูง
ฮะ
มึงสูงเลยสกอร์สูง
ทีมเรายิงแหละ อาจจะ
<laughs> รายชื่อนักเตะออกมาแล้วค่ะ
นี่มาแล้วครับ
พี่คิดว่าวันนี้เมืองทองจะยิงได้กี่ลูก
3-1อะ
ใครได้3
เมืองทอง
ทายมาเลยใครยิงบ้าง
วันนี้สเตฟานยิงธนวัฒน์ยิง
อีกคนนึง
แล้วก็วิลเลียมป๊อป ยิงเชื่อพี่สามคนนี้แหละแล้วเราอะ
ฮะหนูว่าจะเริ่ม
เจริญศักดิ์เหรอมีอะไรกับเจริญศักดิ์
ไม่มี ก็เขาดังแล้วช่วงเนี้ยฟอร์มเขาดี
อ๋อฟอร์มก็ดี แล้วชนะเท่าไหร่
หนูคิดว่า 2-1
2-1
พี่ตาพี่คิดว่าเมืองทองชนะเท่าไหร่คะ
พูดแบบไม่อวยนะวันนี้คิดว่า 3-1 ครับเป็นเมืองทองครับชนะ 3-1 คนที่ยิงน่าจะเป็นวิลเล่นป๊อป2ลูกแล้วก็เจริญศักดิ์ลูกหนึ่งครับ
นี่ไอ้เตยรู้จักยังน้ำส้มเมืองทอง
คืออะไรอ่ะ
นี่ไงเห็นปะ
เขาขาย
ใช่เขาไปทุกสนามเลยเขารู้จักคนเยอะมากเลยนะ
มาถึงถิ่นเมืองทองแล้วก็ต้องลองสิ
ไปถามว่าเท่าไหร่ครับพี่
น้ำส้มเท่าไหร่คะ
20 บาทครับ3 ขวด 50 6 ขวด 100ครับผม
เอา3 ขวดค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อเปรมครับผม
พี่เปรม
เชียร์เมืองทองครับผมไม่ได้มาขายของอย่างเดียวนะขายไปด้วยเชียร์ไปด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เราจะมาชิม
เป็นไงครับ
ก็ปกตินะ
ไม่อวยด้วย
อุ้ยลืมเอาใหม่
เอาไว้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 
เอาใหม่ อร่อยมากค่ะ สดชื่นมาก มาอุดหนุนได้ค่ะ
เฮ้ย
อร่อย
อร่อยวะ
โอ้โห เห็นแผลที่นิ้วไหม
ใหญ่มาก
สนามสวยมากโอ้โหบรรยากาศดีกว่าวันนี้
ใช่ สนามสวยมาก
วันนี้แดดมันร้อนไงมันเย็นแล้วไง
ไปเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งดีกว่านี่นะครับบรรยากาศสนามนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ข้างบน
โอ้ย เพิ่งสังเกตว่ามันแบบมีตรงสูงๆขนาดนั้นเลย
ใช่แต่มันมองไม่เห็นไหม
เออ
มองเห็นครับแต่ว่าก็จะสูงหน่อย
ตัวดังๆของขอนแก่นมีอะไรบ้างมีไอ้นี่
ดังทุกคนนะถ้าเขาเดินมาแล้วจุดประทัดเดินมาแล้วจุดประทัดอะ
ตะคบตะโกนอ่ะ
เออ จักริดพลพลครับ
ที่จะต่อยกับโกอุ้มอ่ะแล้วก็มีประตูมือหนึ่ง แล้ว
และอีกมือหนึ่งอ่ะ
หัก แล้วก็มีรองจิวไว้รองจิวอ่ะ
ใช่ลองจิวอะเล่นดีนะ
ฐานะที่วันนี้เรามาดูบอลไทยกัน
เดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ โอ้โหซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง
โอ้ยโอ้ยใจจะวาย
ไอเตยอยากได้หน้าใหม่ครับ เร็ว
ใจจะวาย แต่ละลูกมามีแต่แบบโอ้โห
เห็นไหมแล้วอยู่บนหัวทุกลูกเลย
ใจเย็นค่ะคุณพี่
นี่เห็นไหมเห็นไหม ไอ้เหี้ย รอลุ้นกันครับวันนี้ว่าใครจะชนะนะครับ
มาดูกันว่าใครจะยิง
พอเข้าลูกอะไร
ตื่นเต้น
เล่นอะไรเอาได้เว้ยเอาได้
เมื่อกี้คิมตังโดบอกว่า ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเขาบอกอย่างนี้ กำลังสนุกแล้ว
เดี๋ยวมาเรามาลุ้นกันนะว่าเดี๋ยวเสื้อวันนี้เราจะได้ของใครบ้างเพราะเดี๋ยวเราจะ เสี่ยงดูว่าเราจะขอได้ไหม แม่งปรเมศเฮ้ยบอกแล้วว่าปรเมศยิง ให้อิชิอิมันดู เข้าทางโคตรสวยลูกนี้เดี๋ยวผมขึ้นดีเตอร์ให้ดู เมืองทอง1-0ครับ1-0 30 นาทีครับเมืองทองขึ้นนำแล้ว นี่นะครับจบครึ่งแรกไปแล้วครับเดี๋ยวเราลงไปรับแฟนเอ้ยไม่ใช่รับไดน่าเดี๋ยวไดน่ามาดูบอลด้วยครับแล้วมาดูตอนครึ่งหลังนะนี่ต้องเดินมารับอีกทำไงได้นะเดินมารับหน่อยตอนนี้ไดน่ามาแล้วนะครับเดี๋ยวมันโทรมาเชื่อผมปะเดี๋ยวมันโทรมา เนี่ยฮะ นี่โทรมาแล้วเห็นปะพี่ลุกขึ้นยืนอยู่อะ ดูดิ อ่ะ
มา
นายบอกไม่มา
เหงาเหงาดูชุด
เพื่ออะไรอะ ไป ไอ้เหี้ย เกือบไม่เข้าไอ้
เมืองทองกับอะไร
ขอนแก่น
ขอนแก่นก็เชียร์อะไร เชียร์อะไร
มาเชียร์ขอนแก่นแล้ว
<laughs> หนูเชียร์เมืองทอง
นาทีที่65ครับเมืองทองขึ้นนำ2-0นะครับเกือบไม่เข้านะ ยิงไม่ดีอ่ะเมื่อกี้ แต่ว่ามีดวง
เบอร์11ชื่ออะไรเมืองทอง
เจริญศักดิ์
อุ้ยทำไมหล่อจังเธอ สวัสดีค่ะทุกคนอันนี้เพื่อนนะคะ ชื่อซูซาน เป็นเพื่อนที่มากรุงเทพค่ะ เป็นหลีดนิเทศนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ไอ้เหี้ย ปรเมศยิง2ลูก จะลองทีมชาติไทย ตอนนี้73นาทีนะครับไดน่ามาบอลจะจบแล้วครับเสียตังค์ฟรีๆ150นะครับ
มาปุ๊บเลือกเบอร์เลยเบอร์นี้เบอร์นี้
เดี๋ยวรอบหน้ามาดูด้วย
แล้วมา ได้
มาดูผู้ชายอีกเหมือนเดิมมาดูผู้ชายอีกเหมือนเดิม
ไอ้เหี้ย ไอ้โอ้ใครยิง
ปาราเมน
โคตรอ่ำอ่ะ
สรุปนะคะ เมืองทองชนะขอนแก่น 4-0 พอและ
โอ้ ได น่าบอกว่ากวินยิง
ปวิทย์ไม่ใช่อะไรนะ ปรเมศ
กวิน ภารกิจต่อไปยังไม่เสร็จสิ้นนะครับเราจะให้เตยไปลองขอเสื้อนักเตะดูหน่อย
จะได้ไหมพี่คิดว่าจะได้ไหม
ใช่เพราะถ้ารอบนี้เตยได้รอบหน้าเดี๋ยวให้ไดน่าทำภารกิจได้นะ ไว้21เหรอ อาการหนอนะ เร็ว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 รีบไปรีบไป
เรียกชื่อเรียกชื่อมากี่ชั่วโมงแล้วมากี่นาที
เออ
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมั้ง
มา ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง30 นาทีแล้วเฮ้ยได้อะ
แล้วโฟกัสใครบ้างได้กี่คนแล้ว
ได้หลายคนแล้วได้หลายคนแล้ว
ความไม่ใส่
มุ่งอ่ะไหนมุ่งอย่างเดียวเลย
ไม่ก็เขาแบบสนับสนุนไงเขาเก่งอะไรอย่างเงี้ย
ทักแชทยังทักทิ้งไว้ก่อนเร็ว
ทักไม่ทัก
ไม่ไอเตยเนี่ยทักแชทไว้ก่อนเร็ว
ไม่ทัก
อันนี้ตัดออกนะ
ไม่ทักรักไม่เกิด
ออก
ใครพูด
พี่ฟังเก่งมากค่ะ
ไอ้ไหนพูดมันแบบรู้จักเขาหมดทุกคน
เนี่ยเชื่อแล้ว เด็กขอเสื้อบีลองเด็กบอกว่าขอเสื้อได้ไหมบีลองฟังบีลองจะฟังรู้เรื่องอ่ะไอ้แบงค์ mission ขอแบงค์ถ่ายรูปไว้ได้เร็ว
เราจะขอถ่ายรูปกับ คนชื่อแบงค์ <laughs> คือเพิ่งมาดูวันแรกเพิ่งมาดูครั้งแรกอุ๊ยนางน่ารักนะว่าไป ได้ด้วยหน่อยได้ไหมอย่าเพิ่งห้ามอ่ะเดี๋ยวอ่ะ
เออ นี่กล้องนี้เอาเตยก็ได้
สำเร็จไหมสำเร็จภารกิจสำเร็จ
<laughs> น่ารักจืบ โอเคค่ะ
โอเคค่ะตอนนี้ภารกิจเราสำเร็จเรียบร้อยเราได้เสื้อมาแล้วค่ะ
4 ทุ่มค่ะรอตั้งแต่รอประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ภารกิจเราก็สำเร็จแล้วนัดหน้า เดี๋ยวจะมอบภารกิจให้ได ไปแบบหาเสื้อต่อค่ะ
ใช่ ได้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
อย่าลืม ไลค์
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะอยากให้พวกเราไปทำอะไรต่อเม้นมาได้เลยค่ะบ๊ายบาย
ใช่